นี้เราก็จะมาแจกรหัสตามคำขอกันนะครับ เมื่อถึง35ไลค์นะครับ ดูรหัสเกมกันเลยนะครับ ใครใครได้นะครับ ใครไม่ได้อย่าร้องกันนะครับ ถ้าร้องผมตบหน้าเลยนะครับ เซิร์ฟ RE นะครับ เข้าไป นะครับ หัดนี้นะครับ ไม่ใช่หัดนี้หรอกครับ เป็นรหัสนี้นะครับ นี่ครับ อ๋อ นี่ผมจะเปิดนะครับ ใครกับใครได้ จดตัวบนก่อนนะครับ หัด VP4 นะครับ ดีกว่าแรกครับ เดี๋ยวเขาเกรียนนะครับระวังนะครับ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10นะครับ ใครไม่ได้อย่างงอนนะ นี่ขอไปแม่ข้อนี้ครับ คือมัน ครับ